อันนี้ เอนจิเนียร์ หนึ่งพัน วัตต์ เค หนึ่งเจ็ดหกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูกระแส วัดคอมเกตบวกกับเกตลบ ตั้ง สองจุดห้า เห็นไหมนี่ นี่นี่ เห็นไหม นี่ ศูนย์จุดสาม นะ เดี๋ยวมัน มัน มันลดลงไป
หนีมาทำไมก่อน
อ่ะ นี่ โอเค ปกติ ส่วนตัวนี้นี่ ไอเดิล ปรับให้ ให้ไม่ให้ไฟจึ๊บออกไปตรง
พอดียกผ่านมาก็เลยไม่ทันเท่าไหร่
ตรงสปีกเกอร์ลำโพง ตอนเปิดเครื่อง หรือถ้าไม่ ไม่ใช้นี่ก็ถอดออก เอาต่อลงกาว อ่ะ โอเค เสร็จ